ยินดีต้อนรับสู่ macau ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ macau ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมที่เราจองไว้นะคะ ก็คือโรงแรม Holiday Inn Express นะคะ เป็นโรงแรมแบบสี่ดาวเลย แต่ตอนนี้เนื่องจากว่าเรายังไม่สามารถเข้าห้องพักได้เพราะว่าเขาเช็คอินบ่ายสามโมงนะ เราก็ฝากกระเป๋าไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอหลังสามโมงเราค่อยมาเช็คอินใหม่ได้ไม่มี
ราคาคืนละเท่าไหร่
นะคะ ค่าที่พักเนี่ยจริงๆแล้วคือละประมาณ สี่พัน นะคะ สี่พัน กว่าบาท แต่ว่าเราซื้อตั๋วโปรโมชั่นของเครื่องบินแอร์ macau นะคะ เขามีโปรโมชั่น ลด ยี่สิบ เอ่อ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ตกประมาณคืนละ สองพัน บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรายังไม่รู้นะว่าห้องเป็นยังไง แต่น่าจะดีแน่นอน
แล้วก็
ทีนี้ในระหว่างนี้ที่เรายังไม่สามารถจะเข้าพักได้นะคะ เราก็จะไปเที่ยวจุดแรกก่อน ซึ่งใกล้มากๆเลยก็เป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมริมทะเลค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของโรงแรมนี่เอง เดินไปไม่ไกลเลยนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยจ้า
ไม่ไกลใช่ไหมไปเลย
ทางนี้ค่ะ
ทางไหนทางนี้
ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ ยังไม่กล้าปิด เห็นไหมอุ๊บอุ๊บ
ไม่ต้อง
ฉันกดอยู่นะ
ไม่ต้องไม่ต้องกดลิฟต์แบบใหม่เขามีเซ็นเซอร์
ศูนย์เลี้ยวขวา แล้วอันนี้ต่างกันยังไงอ่ะ
ยังมาหน่อยมันจะต้องไม่สแกนหน้าไอ้นี่เสร็จแล้วถึงถอดออกใช่ไหมนี่
นี่หนึ่งศูนย์อยู่ด้านซ้าย
เออพี่สตีฟมัน
นี่เดี๋ยวเอามา
ยอดถ่าย
มา
จะได้เหมือน
ตอนนี้เราอยู่เกาะ
macau
macau นะครับ
อยู่ประเทศ macau เลย
บ่อนคาสิโนตอนเย็นแล้วกะว่าจะเข้าบ่อนคาสิโนอยู่
อย่าเสียงดังหลายห้องอื่นเขานอน พกเงินมาเท่าไหร่พกเงินมาลอยเดียวนี่ก็สิเขาบอลคาสิโน
พกมาเยอะเลยตั้งสองพัน
ตอนนี้
เอาเห็นไหมเราปิดหน้ากล้อง
สองพันบาทนะครับ
เอาคีย์การ์ดนะ แมม
อ่าพูดเลย
โรงแรมอะไรนะ
Holiday Inn Express
เพราะอ๋อเราก็เรามาพักอยู่โรงแรม Holiday Express นะครับ
แล้วเปิดประตูก่อนปั๊บ
อยู่เกาะ
สแกนก่อนแล้วก็เปิดเข้าไป
macau นะครับ
ดึงกัดออก อ่า โอเคไปดูห้องกันค่ะ
ไม่ได้ค่ะทีนี้นะเออ
โอเค
เอาค่ะ
แบบนี้เข้าไม่ได้จะไม่ได้ออกนะเออจะจะไม่ได้
เชิญเลยครับ
เสียบคีย์การ์ดเลยค่ะ
มาเข้ามาในห้องดูห้องนะคะตอนนี้เราจะมาดูห้องโอ้โห
โอ้โห ไม่ไม่ไม่เหมือนฮ่องกงเลยนะ
ไม่เหมือนอยู่ที่ฮ่องกงนะฮ่องกงคีย์การ์ดที่นี่ใช่ไหม
เสียบลงไปเลยอ้าวทุกอย่างติดอ่าไปดูสิคะห้องเป็นยังไงโอ้โห
มาค่ะมาดูที่ห้องโอ้โหสวยมาก
เลิศ
ชั้นที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ชั้นที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
เชิญเลยครับ
โอ้
มีทีวีมีโต๊ะอันนี้ให้ด้วย
ไม่สมสมกับที่ได้มาพักผ่อนมาเที่ยว
นี่เห็นไหมเขามีกระติกน้ำร้อนเย็นน้ำอะไรก็มีคอฟฟี่เมทไทยนะแหม่มคอฟฟี่เมทไทยแล้วก็เนสกาแฟไทยด้วย
อ่านทุกอย่าง เลิศ อ่าอธิบายเลย
บอก เตียงเตียงนอน โอ้โห
เซ็ตข่อยเลยบอกว่าเนี่ย
คืนนี้มีความสุขแน่นอน
เพราะ น่า น่าจะใช่
ลูกทัวร์เรา happy มาก ที่สำคัญอาบน้ำ see-through ด้วยนะคะ เซ็กซี่
เดี๋ยวจะโดนแบล็กเมย์เหมือนเมื่อวานเมื่อวานที่แบล็กเมย์ไปรอบหนึ่งแล้ว
อ้าว นี่ก็มีกระจกบานใหญ่ มาดูห้องน้ำสิคะ มามา
มีอ่างด้วยนะป้า
เจ้าของห้องเชิญค่ะ
พี่ติ๊บไปดูมีอ่างด้วย
เลิศมากค่ะ ไปอธิบายเลย
โอ้โหมีอ่างด้วยมีอ่างจากุซี่ด้วย
โอ้ สวยหรู
โอ้ยอย่างนี้
มันมีมันมีอ่างด้วยพี่ติ๊บโผล่ไปทาง
ต่างต่างกันกับฮ่องกง
ลิบลับ
มากเลย
นู้นเห็นไหม
ลิบลับเลย
นี่เห็นไหมนี่เป็นออรีนเนี่ยนะลอยเล่นเนี่ยนะออรีน
อ๋อ ตอนเย็นเดี๋ยวจะอ่ะถูหลังให้เมียอยู่
ที่ผิวเนี่ยเนี่ยซื้อตั้งแต่เมื่อวานวันก่อน้ลืม
โอ เสียบ
อันนี้เขาเรียก
เสียบ
อ่านมะม่วงหิมพานต์บ้านเราเขาเรียกอะไรเอออยู่นี่เขาเรียกอะไร
แคชูแคชู เรามาพักที่ Holiday Inn Express ที่ใน macau นะครับ เราได้ห้องเบอร์ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ชั้นยี่
ชั้น ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมดมี ยี่สิบสาม ชั้น ตอนนี้จะเข้าไปรีวิวห้อง ของ Holiday Inn Express เข้าไปดูกันแต่ ก่อนอื่นเสียบคีย์การ์ดเพื่อเปิดไฟ
ว่าห้องเราเป็นยังไงบ้าง
ดูที่ห้องเราเป็นไงบ้าง โอ้ สว่าง จริงสวย ดีไซน์สวยมาก เตียงห้าฟุต สวย หมอนนุ่มแบบ ขนห่านนะครับ ซอฟต์เลือกได้ว่าจะ นุ่มหรือจะเอา ตาร่มปานกลาง หรือจะเอาแข็ง request ได้นะครับ ชอบก็ปูที่นอนแหละ ดูเวท นุ่มมาก ห้องก็กว้าง พอสมควรนะ ไม่ไม่ ไม่น่าเกลียดเกินไป ประมาณกันแสง แล้วนี่คือวิวของห้อง เมือง macau เมืองแห่ง การพนัน ที่เรามาเยี่ยมในครั้งนี้ วิวสวยครับชั้น ยี่สิบเอ็ด ท่านผู้ชม ได้ดีลดีตอนที่ซื้อตั๋วบินของ macau แอร์ แอร์ก็เลยได้ส่วนลด ยี่สิบห้า เอ่อ สองพันห้าร้อย บาท มาเป็นส่วนลดของห้อง ปกติห้องนี้ราคา สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย บาท มี ไวไฟ มีตู้เย็น มีเครื่องชงกาแฟ มีกาแฟ มีคอฟฟี่เมท มีชา ดูที่เก๋ไก๋คือ ช้อนคนกาแฟ ลงทุนมาก โต๊ะทำงาน มีกระจก ที่ปรับแอร์อยู่ตรงนี้เราตัวนี้เป็นห้องห้องน้ำโถล้างหน้า ดูดีมาก มีอ่างอาบน้ำด้วยชัดจ้ารีวิวก็มีเท่านี้สวยยอมรับได้